สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มาเป็นทีมเลย เอาเด็กมารำ ไม่ได้ลบหลู่ความศรัทธาของแต่ละบุคคล แต่พวกคุณไม่มีสมองแยกแยะไง มิจฉาชีพถึงได้ใจ มีเล่ห์กลหลอกลวงต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้น ในที่แห่งนี้ มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย นอกจากความหลอกลวง ความอัปยศ ความตายของเด็ก นายชัยพลกับนางสมพร คือจำเลยในคดีฆ่าเด็กตาย โดยเจตนา ทำไมพวกคุณถึงไม่นึก ย้อนว่าก่อนหน้านี้ สภาพความเป็นอยู่ ของทั้งสองคนนี้เป็นอย่างไร เกิดคดีความ แทนที่จะไปไขว่คว้าความจริง เอามาพิสูจน์ ว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่กลับเมินเฉย แต่กลับสร้างสิ่งงมงาย โดยที่ตัวเองไม่ได้มีความศรัทธาอย่างแท้จริง แสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อ ความศรัทธาของคนอย่างน่าไม่อาย เพราะมีคนอย่างพวกคุณ จำเลยหลงตัวเอง ถึงได้พยองพองขน สร้างสิ่งงมงายแบบผิดๆ มาหลอกลวงถลุงเงินพวกคุณ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า คนพวกนี้อ้างสายบุญ แต่สิ่งที่ทำคือสายบาป จริง แม่งศรัทธาไม่ว่า แต่งมงายนี่ แม่งอันตราย ปูนปั้นไม่ได้ผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์อะไร ยังไปหลงกราบไหว้ งมงายกันอยู่ได้ ใช่ นี่แหละ ถึงได้หมดเนื้อหมดตัวมาหลายลาย มาจ้างอีพรือนี่ จ้างห้าร้อยกูจะลำ ระบำหน้าท้องให้สะเทือน สงสัยพญานาค ประเทศไทย มีที่เดียวมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า งูขาดสารอาหาร หัวโตตัวลีบ มีที่เดียวเท่านั้น เท่านั้นแหละ เรียกตัวเองสายบุญสายบุญ แน่ใจแล้วหรือ ที่ยกย่องตัวเองแบบนั้น ส่วนกูสายเมา มึงไปเวียนเทียนมะเมื่อคืน ฮ่าฮ่าฮ่า ฝนตกทั้งวัน คงไม่ได้ไป เสียดาย กะว่าจะไปสอยรองเท้าใหม่ซะหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าพูดคำว่าศรัทธาเลย ต้องใช้คำว่า โง่และงมงาย ขายความศรัทธาไงครับ ใช้คำว่า โง่ ไม่พอกับคนพวกนี้ โง่งมงายและดักดานที่สุด นี่แหละคือเหตุผล มันสร้างองค์จำลอง จะได้มอมเมาความเชื่อ ก่อนตัวใหญ่ประกอบร่างศรัทธาล้วนๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณปรือยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า รู้งานนะ เชิญชวน เอฟ ซี ให้มาสักการะบูชา ขอพรจากงูประดับสวนที่วังขอทาน ใครมาไม่ถูก ค้นใน Google วังพญานาคลุงพล โอ้โห อัปเกรด กูทูเน็กเลเวล มาก มีปักหมุดชี้เป้าเรียบร้อย อะไรนะ เอฟ ซี ขับรถจากพัทยามาแก้บน ที่ขอให้หายป่วย แขนขยับได้ แขนขยับได้ เลยมาไหว้แก้บน โถโถ มึงควรเอาดอกไม้ธูปเทียน ไปกราบขอบคุณ หมอ และยาที่มึงแดกดีกว่าไหม หมอหรืองูที่ทำให้มึงหายป่วย เจ็บป่วย ครั้งหน้า มึงอย่าไปหาหมอนะ วิ่งมาที่ดงขอทาน นอนให้ไอ้งู มันเข้าน้ำเกลือ ป้อนยาให้มึงนะ พวกนี้แม่ง ก็ไม่มีความละอายต่อบาปจริงๆ เอา เอฟ ซี วังพญานาคลุงพล เปิดให้บริการแล้ว สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา ท่านพระยาขอทาน ถือขันรออยู่ โปรพิเศษ เอฟ ซี ท่านใดกระเป๋าหนักๆ ต้อนรับเป็นพิเศษ พร้อมลั่นของ สามที ฟรีตลอดชีพ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ถ้าไม่มีคดีน้อง ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมคนเหล่านี้เลยครับ ถ้าไม่มีคดีน้องชมพู่ ป่านนี้มันก็คงยังไม่มีฝาบ้าน อ้าว เร็วๆ เข้ามา เอฟ ซี หน้ามืด หลั่งไหลกันเข้ามา มาไม่ได้ก็บริจาคมา จะไหว้ให้ พวงมาลัยธูปเทียน พร้อมอธิษฐานเอาเด้อ ฮ่า มันจะมีจักเถื่อที่จะตาสว่างวะ ฮ่าฮ่าฮ่า แบบนี้แหละที่มันต้องการ ใครไปกราบระหว่างคดีกับเสนียดมาด้วยนะจ๊ะ นาคาดูดซับ จัดทำโดยฆาตกร มิจฉาชีพ ทำกันเป็นขบวนการจริงๆ ใครโง่ดักดาน เชิญโดนตบซับ ก้อนใหญ่เลยจ้า ใครยังเชื่อพวกหานี่อีกนะ สงสารคนที่ เบ่งออกมาจัง จริงๆมันทำขนาดนี้แล้ว สมควรพาตาสว่างได้แล้ว วังขอทานฮ่าฮ่าฮ่า มีเวลาก็แวะมานะเปิดให้บริการแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เหมาะสมกับมันมาก พญาขอทาน ระดับพระบิดายังต้องยอม นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ